จะดีไหม ถ้ามีเก้าอี้ดีๆ ที่สามารถคำนวณน้ำหนักการนั่งได้อย่างอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องปรับอะไรเยอะ พร้อมรองรับการนั่งทุกครั้ง ทุกอิริยาบถ Series 1 Air เก้าอี้เพื่อสุขภาพราคาเริ่มต้นจาก Steelcase ที่เราไม่อยากให้คุณพลาด ด้วย 2 นวัตกรรมหลักที่ทำให้ทุกการนั่งสบายมากยิ่งขึ้น ด้วย Weight Activate Mechanism พร้อม support ทุกสรีระที่แตกต่าง และพนักพิง Air Like Back Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแบรนด์ที่พัฒนามาให้เข้ากับทุกการเคลื่อนไหว ช่วย save หลัง save สุขภาพ ด้วยเส้นใยพลาสติกรูปทรงเรขาคณิต ยืดหยุ่นตามสรีระการเคลื่อนไหวของผู้นั่งได้ 2 ทิศทาง มาพร้อมฟังก์ชัน Ergonomic ที่ครบครันด้วย Synchronize System ระบบโยกเอนที่พนักพิงและที่นั่งแยกออกจากกัน แต่ทำงานสัมพันธ์กันเมื่อเอนพิง สามารถปรับระดับการเอนได้ถึง 3 ระดับ หมดกังวลการหลุดโฟกัสระหว่างสายตากับจอคอม ส่วนอีกฟังก์ชันที่พลาดไม่ได้ในเก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพกับ Adjustable 4D Armrest เท้าแขนปรับการทำงานได้ถึง 4 ทิศทาง ช่วยลดการปวดบริเวณคอ บ่า ไหล่ ช่วยปรับการทำงานให้สบายมากยิ่งขึ้น และแน่นอนว่าเก้าอี้ตัวนี้ยังมาพร้อมกับ Adjustable Seat Depth ฟังก์ชันการปรับความลึกของที่นั่ง รองรับความแตกต่างของช่วงขาและสรีระของแต่ละคนได้อย่างพอดี ทำให้นั่งได้สบายมากยิ่งขึ้น สำหรับคนที่กังวลเรื่องสรีระว่าจะไม่พอดีกับเก้าอี้ตัวนี้ก็หมดห่วงได้เลย เพราะมาพร้อมกับ Adjustable Seat Height ฟังก์ชันการปรับความสูงต่ำของตัวเก้าอี้ นอกจากนี้ยังรับน้ำหนักได้ถึง 136 กิโลกรัม และยังมาพร้อมการรับประกันถึง 12 ปีเต็ม เรียกได้ว่าเป็นเก้าอี้ที่คุ้มค่า คุ้มราคา และยังรักษาสุขภาพได้ในตัวเดียว Steelcase Series 1 Air an exceptional entry point into high performance sitting.